เบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 กันยายน 2568 4 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกสิทธิ์ดูเลยเป็นคุณไหม เบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดครับสำหรับวันที่ 10 กันยายน 2568 นี้ครับ 4 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินและจะถูกยกเลิกสิทธิ์เรามาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ โอเคเพราะว่า4กลุ่มคนนี้เนี่ยเป็นหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องสอบถามกันมาเยอะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะโดนยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า เพราะว่าไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีการโดนยกเลิกเป็นประจำทุกเดือนนะครับอย่าง ที่ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็บางอันสามารถแก้ไขได้บางอันยังแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะว่าเกิดจากสาเหตุที่ว่าเงินไม่เข้านะ รวมถึง10กันยานี้ก็เหมือนกันจะมีคนที่เงินไม่เข้าครับซึ่ง จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณแก้ก่อนที่จะเกิดจะถึงวันนั้นนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วยังมีเวลา ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วทำตามให้ครบนะ โอเคครับข้อที่1ครับกลุ่มแรก กลุ่มนี้เนี่ยอันนี้คือต้องบอกตรงๆว่ามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สัจธรรมของชีวิตนะครับเพราะว่าผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยหากไม่มีชีวิตอยู่ หรือมีการเสียชีวิตไปแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ เงินสิทธิ์ของคุณที่คุณได้เบี้ยผู้สูงอายุอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะส่งไปให้กับคนที่อายุเพิ่ง 60 ปีเพิ่งจ่อมานะครับลงทะเบียนตั้งแต่ 59 และอาจจะเพิ่งอายุ 60 ปีใน เดือนนี้นะครับกันยา ก็จะส่งไปให้สู่เขาดังนั้นเงินคุณก็จะ เปลี่ยนเป็นไปช่วยเหลือคนต่อไปต่อไปนะเพิ่งจะได้สิทธิ์นะครับซึ่งคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็นับว่าเป็นการมอบประโยชน์นี้ให้กับคนต่อไป แต่ อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามีการเสียชีวิตระหว่างวันที่1ถึง9กันยายนคุณจะได้เงินเป็นเดือนสุดท้ายนะครับกรณีที่คุณดูเผื่อ ญาติคุณนะครับคนในชุมชนหมู่บ้านแล้วใกล้เคียงของคุณเนี่ย ก็ ให้ดูนะครับว่า ระบบเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าว่ามีการเสียชีวิตจริงๆนะเสียชีวิตไปจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะโดนยกเลิกสิทธิ์ของเบี้ยผู้สูงอายุไปด้วยโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งครับกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเสียชีวิตลงครับมีการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่กำหนดการจ่ายเงินครับ ก็ จัดการครับถ้าอยากจะได้เงินเดือนสุดท้ายนะก็มีพยานรับรองอย่างน้อย2คนนะครับ แสดงเจตจำนงให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็สามารถได้สุดท้ายครับสำหรับญาตินะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าผู้สูงอายุมีการเสียชีวิตสามารถได้ค่าเงินทำศพนะครับ 3,000 บาทซึ่งถ้าเกิดนะคุณอยากจะรู้วิธีการลงทะเบียนนะบอกมาผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้คุณนะครับนี่คือข้อที่กลุ่มที่1ที่โดนยกเลิกสิทธิ์ นะเพราะว่าเสียชีวิตก็เลยโดนยกเลิกสิทธิ์อัตโนมัติ กลุ่มที่2ที่โดนยกเลิกสิทธิ์ครับคือกลุ่มที่มีการขอสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งกลุ่มคนนี้มีจริงๆนะครับกลุ่มที่ขอสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุ หรือว่ามีการแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ การที่คุณสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คือผมเข้าใจได้นะเพราะว่ามีจุดประสงค์ที่เป็นการทำกุศลหรือทำสิทธิประโยชน์ทำเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศ นะนั้นเนี่ยก็เป็นการที่ผมแนะนำครับถ้าหากว่าคุณอยากกระทำอย่างนั้นสนับสนุนเลยเป็นการกระทำที่ดีมากๆนะครับกรณีที่แจ้งเรื่องขอรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วจากสำนักงานเขตนะครับ แล้วคุณเนี่ยสมัครเรียบร้อยแล้วนะและต้องการจะยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ สามารถแจ้งยกเลิกได้ที่สำนักงานเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับ หรือหากผู้สูงอายุต้องการจะบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุเข้ากองทุนผู้สูงอายุสามารถติดต่อขอบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุได้นะครับโดยนำบัตรประชาชน ไปที่หน่วยงานที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้นะครับได้แก่สำนักงาน เทศบาลนะครับที่ทำการอบต.สำนักงานเขตซึ่งผู้บริจาค นี่คือหัวใจไฮไลท์เลยครับคุณจะได้2อย่างนี้ ก็คือ เหรียญเชิดชูเกียรตินะครับเหรียญเชิดชูเกียรติ นอกจากได้เหรียญเชิดชูเกียรติแล้วคุณจะได้หักลดหย่อนภาษี1เท่าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด สำคัญมากๆเหรียญเชิดชูเกียรติเนี่ยคือจะเป็นเกียรติประวัติของคุณบอกกับลูกหลานได้ว่าคุณได้ทำความดีนะครับอันนี้ไว้ให้กับประเทศซึ่งอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในความดีอย่างหนึ่งแต่ในความดีนั้นรัฐลดหย่อนภาษีให้คุณ1เท่าครับเป็นจำนวนเงินด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณคำนวณแล้วการจ่ายภาษีของคุณเนี่ยได้ลดหย่อน1เท่ามันมากกว่าคุณได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณก็ควรจะเลือกตรงนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะผมไม่ได้แนะนำ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนบางทีเนี่ยคุณต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับว่าตัดสินใจแล้วมันสามารถเปลี่ยนกลับมาได้ไหม เปลี่ยนกลับมาก็เอาเหรียญเชิดชูเกียรติกับหักลดหย่อนภาษีคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขาทำได้หรือเปล่าก็สอบถามเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะว่าข้อมูลนี้เนี่ยมาจากข้อมูลของทางภาครัฐผมไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นเองนะครับเป็นกฎเกณฑ์ที่รัฐมีการกำหนดสำหรับ โครงการเบี้ยผู้สูงอายุนะ อันนี้ก็คือข้อที่2ครับกลุ่มที่ขอสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุและแจ้งยกเลิกจะ ก็ถือว่าโดนยกเลิกไปโดยคุณน้อมรับเองนะครับเป็นคนมอบตัวไปยกเลิกเอง หรือว่าตรงนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับอีกเรื่องนึงต้องฝากเอาไว้เพราะว่าบางทีลูกหลานเนี่ยไปแจ้งยกเลิกแล้วไม่ได้คุยกับคนในที่บ้านตรงนี้คุณต้องคุยกันให้ดี ถ้าคุณจะแจ้งยกเลิกก็ต้อง หมายปรงใจกันคุยกันในครอบครัวให้ดีว่าจะไปยกเลิกก็คือยกเลิกนะครับ ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนเพราะไม่ใช่แบบ แม่บอกอยากยกเลิกลูกบอกไม่อยากยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยคุณเอาให้ชัดเจนก่อนค่อยไปยกเลิกนะไม่งั้นเนี่ย ผมว่ามันเสียเวลานะครับแล้วก็เสียพลังงานแล้วก็เสีย คือบางทีเสียค่าเดินทางไปยกเลิกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ข้อ2ก็ ระวังนะครับ ไม่อยากโดนยกเลิกสิทธิ์ ก็อย่าไปขอสละสิทธิ์นะครับอย่าไปแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ ข้อที่3ครับกลุ่มนี้เนี่ยอันนี้โดนกันเป็นประจำทุกๆเดือนบางคนเนี่ยเงินไม่เข้าผมได้เห็นคอมเมนต์ที่มาบอกผมหลายท่านครับว่า เงินเขาไม่เข้าเงินเบี้ยผู้สูงอายุไม่เข้าเป็นเพราะสาเหตุนี้เลยครับเพราะว่า มันเหมือนจะโดนยกเลิกสิทธิ์นะครับแต่มันเป็นยกเลิกชั่วคราวเนื่องจากบัญชีธนาคารคุณเนี่ยมีปัญหาบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้ รับเงินเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับหรือบัญชีถูกอายัด อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าคุณเนี่ยอาจจะได้รับข้อความจากมิจฉาชีพเข้ามาช่วงนี้มันมีเยอะด้วย และมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาได้ทำการ จัดการกับคุณนะครับโดยการทำให้บอกว่าหลอกจะให้คุณโอนอะไรพวกนี้แล้วคุณก็เกิดความกังวลครับอาจจะไปแจ้งโทรไปอายัดบัญชีกับ ทางธนาคารแล้วคุณลืม ตรงนี้ต้องระวังคุณต้องไปจัดการถอนอายัดบัญชีให้บัญชีเนี่ยมีการเปิดใช้งานในปัจจุบัน นะเพื่อที่จะพร้อมรับเงินเพราะบัญชีคุณปิดอายัดอยู่นะครับบัญชีคุณจะไม่สามารถรับเงินได้แม้กระทั่งภาครัฐเป็นคนโอน นะดังนั้นเนี่ยคุณไปเช็คให้ดีครับบัญชีที่คุณให้ไว้ตอนไว้รับเงินเนี่ย เบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้บัญชีนั้นเนี่ย เปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าคุณลองโอนเงินเข้าไปดูก็ได้ถ้าโอนเข้าไปได้ รัฐก็โอนเข้าให้คุณได้นะครับตรงนี้อย่าลืมไปทำด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำพอถึงวันที่10กันยาเนี่ยเงินไม่เข้าโทษใครไม่ได้นะครับแล้วบางทีเนี่ยเขาไม่จ่ายย้อนหลังด้วย นะถ้าจ่ายย้อนหลังเนี่ยคุณอาจจะต้องไปสอบถามกับธนาคารคือมันต้องเสียเวลานะครับสมมุติว่ามีจ่ายย้อนหลังก็จริงเนี่ยคุณก็ต้องเสียเวลาไปที่ที่คุณไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเพื่อรับเงินสด นะครับซึ่ง ก็ถ้าไม่อยากเสียเวลา เดี๋ยวเขาต้องเช็คเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรความจริงอะไรต่างๆอีก แนะนำว่าทำอย่างนี้ให้มันถูกต้องนะครับรัฐจะได้โอนให้ถูกต้องนะคุณเตรียมพร้อมให้ดี นั่นเองจะได้ไม่โดนยกเลิกสิทธิ์นะครับไม่ได้เงินในเดือนวันที่10กันยานะครับนี่คือข้อที่3กลุ่มที่4ที่โดนยกเลิกสิทธิ์ครับคือกลุ่มที่ ผมใช้คำว่าเป็นกลุ่มคนใหม่ครับที่ยังไม่เริ่มได้เงิน ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อคุณยังไม่ได้เริ่มได้เงิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐเนี่ย ก็จะ ยังไม่ได้ ให้เงินหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าหากคุณลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ59ปีนะครับอายุยังไม่ถึง60เนี่ยอายุต่ำกว่า60ปี59อย่างเงี้ย สมมุติลงทะเบียนแล้วแต่อายุคุณยังไม่ได้ถึง60ในเดือนกันยายนนะครับก่อนวันที่10กันยายนนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นครับคุณจะยังไม่ได้เงิน นะหรือบางทีเนี่ยอายุคุณอาจจะกันยาแต่คุณไปไม่ได้คุณอาจจะได้เงินในเดือนถัดไปนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยบางทีก็ได้ในเดือนปัจจุบันที่อายุถึงเลยหรือก็ได้เดือนถัดไปนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลครับระบบของคุณมันยังไม่ถึงมันก็เปรียบเสมือนโดนยกเลิกไปชั่วคราวแล้วพอคุณอายุ60ปีเขาก็เปิดสวิตช์เปิดให้คุณว่าคุณเนี่ยกลับมา เปิด ใช้งานเรียบร้อยนะครับสำหรับสวิตช์ตรงนี้ก็ลงทะเบียน อะไรให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ พออายุ60ถึงจะได้รับเงินนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ถึง60พอ59อยู่ก็จะยังไม่ได้เงินก็เหมือนยกเลิกสิทธิ์ไปก่อนนี่คือกลุ่มที่4ทั้งหมดคือ4กลุ่มคนครับที่โดนยกเลิกสิทธิ์ ตรงนี้ซึ่งผมเข้าใจครับไม่มีใครอยากจะโดนยกเลิกหรอกแต่ ตามที่ผมได้บอกแต่ละข้อเลยบางข้อมันสุดวิสัยจริงๆนะครับถ้ามันต้องเกิดก็คือต้องเกิดนะเป็นสัจธรรมของชีวิตเรานะครับถ้าต้องการข้อมูลตรงใดใดๆเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบท่านจากหัวใจสวัสดีครับ